ไมค์แม็กกรัตจาก Daily Telegraph บอกว่าค่าตัวจะอยู่ที่ราวๆ สี่สิบ ล้านปอนด์ เจมส์เพียสจาก The Athletic บอกว่าจะอยู่ที่ สี่สิบห้า ล้านปอนด์ ฟาบริซิโอ โรมาโนบอกว่าอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า ล้านปอนด์ แอนดี้เนเลอร์จาก The Athletic นักข่าวสายไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนบอกว่าอยู่ที่ ห้าสิบห้า ล้านปอนด์ บี บี ซี Sport บอกว่า ห้าสิบห้า ล้านปอนด์ เดวิดลินช์บอกว่าอาจจะอยู่ที่ราวๆ สี่สิบห้า ล้านปอนด์แต่น่าจะบวก สิบ ล้านปอนด์สำหรับ add-on ตามเงื่อนไขที่ตกลงกันเอาไว้ แต่แน่นอนว่าไม่ว่าจะราคาแค่ไหนมันก็ไม่น่าจะถึง หกสิบ ล้านปอนด์แน่ๆแล้วและราคานี้สำหรับผู้เล่นอย่าง มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกมาแล้ว สี่ ฤดูกาล เล่นได้หลากหลายตำแหน่งเบอร์ แปด เบอร์ สิบ และเบอร์ หก นักเตะชุดแชมป์ฟุตบอลโลกกับทีมชาติอาร์เจนตินา สถิติอาการบาดเจ็บไม่สูง อายุแค่ ยี่สิบสี่ ปี แต่มีประสบการณ์ทั้งหมดแล้วกับสโมสรและทีมชาติ เมื่อเทียบกับราคาที่ลิเวอร์พูลจ่ายให้ไบรตันไม่ถึง หกสิบ ล้านปอนด์ แต่ได้นักเตะโปรไฟล์ขนาดนี้ ไม่เรียกว่าโคตรคุ้มแล้ว จะเรียกว่าอะไรดีล่ะครับ เป้าหมายต่อไปไม่ใช่มานูโคเน่หรือเคเฟนตูราม แต่เป็นกาบี้เวกา เดอะการ์เดียนเปิดเผยว่าเป้าหมายผู้เล่นคนต่อไปที่ลิเวอร์พูลจะคว้าตัวมาร่วมทีมต่อจากอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ นั่นก็คือกาบี้เวกา มิดฟิลด์ดาวรุ่งจากเซลตาบีโก ตอนนี้นับว่าเวกากลายเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ดาวรุ่งในวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ที่กำลังเนื้อหอมที่สุดแล้ว โดยผลงานที่ยอดเยี่ยมกับเซลตาบีโกในฤดูกาลนี้ทำให้เขากลายเป็นกองกลางอายุน้อยที่ดีที่สุดในยุโรปไปแล้วด้วย และที่น่าสนใจก็คือค่าฉีกสัญญาของเวก้ากับทางเซลตาบีโกนั้นอยู่ที่ สี่สิบ ล้านยูโรเพียงเท่านั้น และเมื่อเทียบกับความสามารถที่ยอดเยี่ยมของเขาแล้ว มันจึงทำให้ลิเวอร์พูลไม่อาจที่จะมองข้ามการเซ็นสัญญาที่ดีแบบนี้ไปได้ เซลแมนรายงานว่ายอร์กชมัตเก้กับบทบาทในฐานะผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของสโมสรลิเวอร์พูลในสัปดาห์นี้ ปิดดีลอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์และจะมีการประกาศในการคว้าตัวแม็กอลิสเตอร์จากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนในวันนี้ ติดต่อกับบริเซียมึนเช่นกลัดบักเพื่อสอบถามในเรื่องค่าตัวของมานูโคเน่ไปแล้ว และได้รับแจ้งกลับมาว่านักเตะย้ายได้ในราคา สามสิบห้า ล้านปอนด์ ทำการติดต่อไปยังนีสเพื่อพูดคุยเบื้องต้นสำหรับการย้ายทีมของเกเฟนตูรามแล้ว เริ่มคุยจริงจังกับบัวบวกแล้วตอนนี้เพื่อจะขอเซ็นสัญญากับมิกกี้ฟานเดเวนกองหลังตัวเก่งของพวกเขา กำลังพยายามหาทางออกสำหรับอนาคตของฟาบิโอ คาร์วัลโญและควีวิน เคลเลเฮอร์อยู่ในตอนนี้ มีการเปิดเผยว่าเจอร์เก้น คล็อปป์ต้องการอยากที่จะให้จบการซื้อขายให้เร็วที่สุด และหวังว่าในเดือนมิถุนายนนี้มันจะเสร็จสิ้นทุกอย่าง เพื่อที่เขาจะได้เตรียมความพร้อมของทีมลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าต่อไป ตัวแทนเจมส์มิลเนอร์ด้านสังหารจุดโทษ อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์สังหารประตูจากจุดโทษได้ เก้า จาก สิบ ครั้งที่เขาได้รับมอบหมาย เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สาวกแฟนตาซีจะรู้ดีเพราะแม็กอลิสเตอร์ทำแต้มได้จากตรงนี้เยอะมาก นั่นหมายความว่าแม็กอลิสเตอร์จะเข้ามาเป็นตัวแทนของเจมส์มิลเนอร์โดยตรงในเรื่องของการสังหารจุดโทษให้กับทีม แต่ก็จะกลายมาเป็นมือวางอันดับสามต่อจากโมซาลาห์เจ้าของสัมปทานหลัก และฟาบินโญที่เป็นมือสังหารชั้นยอดอีกคน จะว่าไปตอนนี้ตัวยิงจุดโทษเราเต็มทีมเลยนะ ถ้าเล่นบอลถ้วยแล้วต่อเวลายิงจุดโทษนี่สบายใจได้เลย ลาลาน่าการันตีลิเวอร์พูลได้ของดีกับดีลแม็กอลิสเตอร์ อาดัมลาลาน่ากองกลางไบรตันออกปากการันตีต้นสังกัดเก่าลิเวอร์พูลเลือกได้อย่างถูกต้องแล้วกับการคว้าตัวอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์มิดฟิลด์ทีมชาติอาร์เจนตินาไปเป็นการเซ็นสัญญาดีลแรกประจำซัมเมอร์นี้ และนักเตะจะจัดแจมๆให้หงแดงได้ตามต้องการแน่ เจอร์เก้น คล็อปป์นายใหญ่ลิเวอร์พูลไม่มีรีรอกับการเสริมทัพรับศึกซีซั่นหน้าที่แม้ว่าจะไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลถ้วยยุโรปอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ก็จัดมาแล้วหนึ่งบิ๊กดีลกับรายแม็กอลิสเตอร์ด้วยสนนราคาไม่ต่ำกว่า สี่สิบห้า ล้านปอนด์ แม้จะยังไม่มีการประกาศดีลอย่างเป็นทางการแต่สื่อหลายเจ้าต่างก็รายงานไปในทิศทางเดียวกันว่ามิดฟิลด์วัย ยี่สิบสี่ เจ้าของแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง จะเข้าเปิดตัวเป็นนักเตะใหม่แห่งแอนฟิลด์ในอีกไม่ช้าไม่นาน สำหรับดีลนี้ลาลาน่าช่วยการันตีอีกแรงว่าลิเวอร์พูลได้ของดีไปและจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน อเล็กซิสเป็นนักเตะที่พิเศษมากในการมาที่นี่เขาต้องใช้เวลาเล็กน้อยในการปรับตัวเรียนรู้ภาษาแต่หลังจากนั้นภาษาอังกฤษของเขาก็น่าทึ่งมากแล้วเขาเป็นผู้เล่นที่บริสุทธิ์มากในวิธีการเล่นวิธีที่เขาจัดการกับลูกฟุตบอลไม่มีความเห็นแก่ตัวเลยในการเล่นของเขา มันพิเศษมากที่ได้เฝ้าดูเขาในฟุตบอลโลกเขาอาจไม่ได้เล่นในตอนแรกแต่เมื่อได้โอกาสแล้วเขาก็พิสูจน์ตัวเองแล้วก็เล่นได้ดีจนไม่มีทางที่ชายคนนี้จะหลุดจากทีมอีกต่อไป และมันกลายเป็นว่าเมสซี่จะมองหาเขาเสมอเพื่อประสานงานกัน บทบาทของอเล็กซิสแทบจะสะท้อนตำแหน่งที่เมสซี่อยู่ไม่ว่าเมสซี่จะเล่นลึกแค่ไหนเขาก็จะดันขึ้นสูงส่วนถ้าเมสซี่อยู่สูงเขาก็จะถอยลงต่ำนั่นแสดงให้เห็นว่าเขาเข้าใจเกมมากแค่ไหนความเฉลียวฉลาดในการเล่นฟุตบอลของเขายอดมากๆโอเคเขาไม่ใช่คนที่เร็วที่สุดหรือแข็งแกร่งที่สุดแต่ความฉลาดของเขาเหมือนลูก้าโมดริชเขาไม่ได้เร็วหรือแกร่งติดระดับท็อปแต่เขาฉลาดมากเขารู้ว่าฟุตบอลเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าใครหรืออะไรทั้งหมด อดีตมิดฟิลด์หงแดงเสริมว่าเขาต้องต่อสู้กับช่วงเวลายากลำบากที่นี่ในตอนเริ่มต้นการมาในช่วงล็อกดาวน์การต้องปรับตัวให้เข้ากับวัฒนธรรมและภาษาเขาเป็นคนที่ชอบเก็บตัวและขี้อายซึ่งผมก็พยายามทำทุกวิธีเพื่อให้แน่ใจว่าเขาโอเคเพราะผมรู้ว่าเขาเป็นคนที่วิเศษมากเขาแค่ต้องการเวลา แมนยูลิเวอร์พูลเต็งร่วมจัดลำดับเต็งแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นหน้าเรียบร้อยเว็บไซต์รับพนันอย่างถูกกฎหมายในอังกฤษ เบ็ต สามหกห้า ได้ทำการออกราคาเต็งแชมป์พรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ หลังจากที่เพิ่งจบซีซั่นไปไม่ถึงเดือนซึ่งลิเวอร์พูลถูกยกให้เป็นเต็งสามในครั้งนี้ตามรายงานจากลิเวอร์พูลเอ็กโค โดยเต็งหนึ่งยังคงเป็นของแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมแชมป์ล่าสุดที่ราคา สี่ต่อหก ในขณะที่เต็งสองเป็นรองแชมป์อย่างอาร์เซนอลในอัตรา เจ็ดต่อหนึ่ง ส่วนเต็งสามมีสองทีมคือลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่ปรับตลอดกาลในพรีเมียร์ลีกซึ่งมีเรทราคาอยู่ที่ แปดต่อหนึ่ง เท่ากันส่วนเต็งสี่และห้าคือเชลซีในราคา สิบสองต่อหนึ่ง และนิวคาสเซิลที่มีเรทราคา สิบสี่ต่อหนึ่ง สำหรับในซีซั่นที่ผ่านมาหงส์แดงทำได้เพียงคว้าอันดับห้าหลุดพื้นที่ท็อปโฟร์เป็นครั้งแรกในรอบหกปีในการไปเล่นในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกในฤดูกาลหน้าต่อไป ไกด์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ กำหนดปล่อยโปรแกรมวันสำคัญและตลาดนักเตะ แม้ลิเวอร์พูลจะรู้โปรแกรมพรีเมียร์ลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ในสัปดาห์หน้า แต่คุณสามารถฟังรายละเอียดสำคัญของฤดูกาลใหม่ได้ดังนี้ กำหนดการปล่อยโปรแกรม กำหนดการแข่งขันพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่ในประเทศ ในวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า มิถุนายนในเวลา สิบห้านาฬิกาตามเวลาประเทศไทย รายละเอียดโปรแกรมทั้งหมดจะพร้อมเปิดเผยที่นี่ทาง ลิเวอร์พูล เอฟ ซี ดอท คอม ด้วยการทำงานในส่วนสำคัญของการขยายอาณาจักรแอนฟิลด์โรดที่จะดำเนินการไปจนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคม สโมสรได้ยื่นข้อเสนอไปว่าเกมแรกของพวกเขาจะเป็นเกมนอกบ้าน โปรแกรมอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามการถ่ายทอดสดทางทีวีและการแข่งขันทางทีวีที่จะมีการอัปเดตทาง ลิเวอร์พูล เอฟ ซี ดอท คอม วันสำคัญพรีเมียร์ลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ มีกำหนดจะเริ่มขึ้นในวันเสาร์ที่ สิบสอง สิงหาคม โปรแกรมนัดสุดท้ายจะแข่งพร้อมกันในวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ ช่วงพักเบรกกลางฤดูกาลจะกลับมาในฤดูกาลหน้า โดยจะอยู่ที่ระหว่างวันที่ สิบสามถึงยี่สิบ มกราคม ตลาดนักเตะ ตลาดนักเตะทีมที่ได้เลื่อนชั้น เบอร์ลี่ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด และลูตันทาวน์จะเป็นทีมใหม่ในดิวิชั่นของฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ แทนที่ลีดส์ยูไนเต็ด เลสเตอร์ซิตี้ และเซาแธมป์ตัน เดอะคลาเรตและเดอะเบลดเลื่อนชั้นขึ้นมาแบบอัตโนมัติ และกลับมาสู่พรีเมียร์ลีกหลังจากตกชั้นไปหนึ่งและสองฤดูกาลตามลำดับ ขณะที่ลูตันกลับมาอยู่ในลีกสูงสุดของอังกฤษเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง หลังจากเก็บชัยชนะในเกมเพลย์